ฉันไม่มีทางยกโทษให้แกแน่ให้ตายแกก็ไม่มีวันยกโทษให้แกแน่
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ แกเป็นจอมมารไม่ใช่หรือไง
ฉันไม่มีวันยกโทษให้แกแน่
นี่มันแปลกๆไปหน่อยไหม แกน่ะพยายามที่จะยึดครองโลกไม่ใช่เหรอ ฉันเป็นผู้กล้านะเว้ย
ฉันจะต้องยึดครองโลกให้ได้
ฉันจะสับแกให้เป็นชิ้นๆเลย
อา
ฉันจะสับแกให้เป็นหมูหยองเลย
อย่ากินข้าวเลยขอร้องล่ะ
<laughs> นี่มันแปลกๆป่ะ แกเป็นจอมมารไม่ใช่เหรอ
อย่ากินข้าวเลยนะ
เฮ้ย นี่ฉันเป็นผู้กล้านะเว้ย นี่มันรู้สึกเหมือนสลับบทกันเลยไม่ใช่หรือยังไง
ได้โปรดหยุดเถอะ
อ่ะ ถ้างั้นก็เลิกลุกลานโลกสักทีสิ
จะบุกโลกครับ
ทำไมกันล่ะฟะ
เพราะว่าสนุกไงล่ะ
เลิกเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมถึงมาห้าม ความสนุกของผมนะครับ ผมทำอะไรลงไปไม่ดีเหรอครับ
เออโคตรๆเลยด้วย เป็นเพราะแก ตอนนี้ไม่มีพื้นแล้วเนี่ย
แต่ว่าต้องมีคนที่ดีใจอยู่แน่ๆเลย
ก็จริง เพราะว่าไม่มีพื้นดินแล้ว พวกปลาก็เลยว่ายน้ำอย่างสบายใจ คนเองก็เหมือนกัน จนถึงตอนนี้ ก็เห็นถึงคุณค่า ส่งสิ่งของที่มีลึกซึ้งมากด้วย อ่า การช่วยเหลือกันมากขึ้นอ่ะบางทีจอมมารทำให้ฉันพลาดไปทันแล้ว พูดไปเหลือเกิน